แพร่นะคะก็มีการจัดโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ค่ะ จังหวัดแพร่จัดโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ในพระราชานุเคราะห์ครั้งที่สองประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ให้บริการแบบครบวงจรณจุดเดียว ที่โรงเรียนบ้านเหล่ารัฐราชบำรุงตำบลเวียงต้าอำเภอลองจังหวัดแพร่นายสมชัยเลิศประสิทธิพันธ์ผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่เปิดโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ในพระราชานุเคราะห์สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารครั้งที่สองประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยสำนักงานเกษตรจังหวัดแพร่ร่วมกับหน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และภาคีเครือข่ายร่วมกันจัดขึ้นเพื่อให้บริการแก่เกษตรกรในพื้นที่ห่างไกลให้สามารถเข้าถึงการบริการทางการเกษตรได้อย่างครบวงจรในคราวเดียวทั้งด้านพืชประมงปศุสัตว์สหกรณ์การเกษตรพัฒนาที่ดินชลประทานบัญชีสหกรณ์และกฎหมายปฏิรูปที่ดินแบบครบวงจรณจุดเดียว One Stop Service ในรูปแบบคลินิกเกษตรเคลื่อนที่พร้อมจัดนิทรรศการและถ่ายทอดเทคโนโลยีการเกษตรใหม่ๆเพื่อกระตุ้นให้เกษตรกรได้เรียนรู้และนำไปประยุกต์ใช้ในพื้นที่ของตนเอง
นอกจากนี้ยังมีการจำหน่ายสินค้าเกษตรและสินค้าจากกลุ่มเกษตรกรวิสาหกิจชุมชนรวมถึงร้านธงธงฟ้านะครับราคาประหยัดพิธีมอบเกียรติบัตรแก่ผู้ที่สนับสนุนการจัดงานจำนวน สิบสอง รายและมอบพันธุ์ปลาสำหรับปล่อยลงแหล่งน้ำสาธารณะแก่ตัวแทนผู้นำชุมชนเพื่อนำไปเพิ่มผลผลิตในแหล่งน้ำสาธารณะของชุมชนครับ